สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะ ให้ดูเคสติดตามอาการ สาม เดือนนะคะ หลังจากที่เราแก้จมูกด้วยเทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนเลยค่ะ อันนี้เป็นภาพก่อนแก้นะคะ ก็คือคนไข้เนี่ยเคยใส่ซิลิโคนมาก่อน แต่ว่ามีปัญหาซิลิโคนเบี้ยวเอียงหลุดแกนนะคะ จะเห็นว่าเนี่ย การใส่ซิลิโคนเนี่ยมันเป็นเหมือนเราใส่สิ่งแปลกปลอมเข้าไป มันก็จะดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะคะ จะเห็นว่านี้มันหลุดแกนไปทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ทำให้จมูกเนี่ยดู ดูเป็นแท่งแล้วก็ดูสั้นด้วยนะคะเนี่ยนะคะอ่า ทีนี้เนี่ย การแก้ไขของหมอเนี่ยก็คือจะใช้เป็นเทคนิคที่ไม่ใส่ซิลิโคนเลย เดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันเนี่ยจะดูเนียนเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูไม่เป็นแท่งนะคะ เนี่ยเดี๋ยวลองหมอจะหันให้ดูมุมอื่นๆเนี่ยทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่ซิลิโคนเนี่ยแต่ว่าจมูกเราเนี่ยจะดูโด่งอย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่คนไม่รู้ว่าทำมา ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์มากเลยนะคะที่จะทำศัลยกรรมยังไงให้สวยโดยที่คนไม่รู้ว่าทำมา แต่เราสวยเนาะ
ใช่
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะทำมารู้สึกชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะคือคนถามเยอะมากว่าทำที่ไหนแล้วก็แบบคือมันดูแบบธรรมชาติมากคือจับไปอะค่ะมันมันไม่ได้แข็งเหมือนแบบซิลิโคนนะคะคือมันยังมีความแบบเหมือนนิ่มๆเหมือนเป็นเนื้อของเราอะค่ะชอบ
อืม ค่ะ ใช่ เพราะว่ามันจะ เป็นเนื้อของเราเลยจริงๆค่ะ
อืมใช่ชอบมากเลยค่ะแบบมันไม่เป็นแท่งแบบเพื่อนก็บอกว่าเออมันดูแบบเข้ากับหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
ไว้เจอกันค่ะ
ขอบคุณ